หีเก่าพุ้นบ่อ้าย
แม่น ของหีเก่า
โอ้ย เจ้าคือมาซื้อแปลกแท้
เอ้า ก็ของฮ้างของเฟ้ หีเก่าอีหยังหมู่นั่นนะ
เออ ไม่อยู่นะ นั่งอยู่แถวนี้ก็ได้
พู้น ข้อยเห็นมันปงอยู่พู้น แนมไปเห็นอยู่ หีเก่าบ่
น่ะ
อีหยังล่ะแม่
กูอยากขายของฮ้างแม่ เต็มเฮือน มึงบ่เห็นบ่
ข้อยเห็นอยู่แล้ว ข้อยบ่หาญขาย ข้อยย้านเจ้าป้อยข้อย
อุ้ย ถ้ามึงเห็นเด้อนางเด้อ
ขายแล้วแบ่งกันเนาะเงิน
เออ มึงพ้อมึงเอิ้นมาเด้อนางเด้อ
ก็แม่นตัวอีนี่
แท้มื้อนี้
แล้วว่า เออ เพิ่นว่าเพิ่นสิให้กู มึงอย่ามามีส่วนร่วม กูเว้าแล้ว
กูละบ่หาญขาย กูจะขายหลายเทื่อละ เขามาน่ะ กูย้านเพิ่นแพงว่ะ ขายใส่ค่าเลข
มันแน่นคัก เอาเหลือแม่เฮือนนั่น
กูบอกแล้วว่าเอาคนละครึ่งกันแล้ว มึงบ่มีส่วนร่วม
ยาย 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 ยาย
นั่น รถของฮ้างตัวนั้น มา
ของฮ้าง ขายบ่ครับ
ยังกะ
ของฮ้าง ของหีเก่า
ฮะ
ฮะ อิหยังล่ะบัดนี้
ของหีเก่า
อิหยังเนาะ หีเก่า
โอ้ย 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 ซื้อฮอดหีเก่าพุ้นบ่อ้าย
แม่น ของหีเก่า
โอ้ย เจ้าคือมาซื้อแปลกแท้
เอ้า ก็ของฮ้างของเฟ้ หีเก่าอีหยังหมู่นั่นนะ
เออ ไม่อยู่นะ นั่งอยู่แถวนี้ก็ได้
พู้น ข้อยเห็นมันปงอยู่พู้น แนมไปเห็นอยู่ หีเก่าบ่
คือไปปงอยู่พู้น
เจ้าจะออกไปทั่วทีปทั่วแดนเลยอ้าย บ่ได้สิมีหีเก่า
ก็ของหีเก่า
โอ้ย อันนี้มีแต่หีใหม่ๆ ได้นี่
โอ้ย
เว้าไปอีกละ
มันอยู่ของหีเก่า
มันเหม็นซื่อๆ
ของฮ้างของเฟ้นะ
เห็นว่ามันเหม็นก็ว่ามันเก่าสติ
มันเหม็นซื่อๆ อ้าย มันในเก่าอยู่
โอ้ย ก็บ่ใช่อะนะ ของหีเก่า
ใส่อยู่ ใส่อยู่
มันก็ใส่คู่มื้ออยู่ไหนล่ะอ้าย ผัวก็ค้ำคู่มื้ออยู่
ผัวก็ลูบก็ค้ำอยู่
เจ้าก็จ้างเป็นนะ
โอ้ย
โอ้ย สิได้เอาเนาะ หีเก่าเนาะ โอ้ยเนาะ
หีเก่าจังได๋เว้า
มันบ่มีไหนอ้าย
เห็นอยู่นั่นอยู่ ปงอยู่ห่างอย่างนี้
โอ้ย
โอ้ย ปงหยังอยู่พุ้น
มึงไปเบิ่งว่าหีเก่าอีหยังไปอยู่หั่น
ผู้ใดเอาหีเก่าหั่น ใส่อ้าย ใส่พาข่อยไปเบิ่งเบิ่ง ผู้ใดเอาหีไปไว้หั่น
โอ้ยเนาะ
ใส่
เพื่อที่จะซื้อข้อที่แตกกินมานี่
ใส่แล้ว
เย้ ของหีเก่า
กระป๋องสี
ของหีเก่า
กระป๋อง
โอ้ย
มันบ่แม่นกระป๋องหี
นี่
โอ้ย นั่นบ่ โอ้ย
โอ้ย มาซื้อนำแต่ละเทื่อ โอ้ย นี่หยังลำบากเลยเนาะ
มาเพื่อพ่อค้าซื้อของเก่า หาซื้อแต่กระป๋องหีเก่า โอ้ย เพื่อกูสิฮู้ว่าเป็นกระป๋องสีนี่ กูน่ะสิตายก่อน
อ่ะ อ๋องอี บ่แม่นหี
เออ โอเค
อ๋องอีเอา
โอเค
โอ้ย
อีเอา
อ่ะ ไอ้ร้องอ่านนี่
นี่แหละ
โอ้
หมองอาด